เอ ไอ เอ ค่ะ เอ้า ก็ไม่แปลกจริงปะโอ้ดูดีดูดีเอาไปต่อไปต่อ อ่าเนื่องจากเราดูแลกลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้ประกอบการเป็นหลัก เราขออนุญาตเรียนนำเสนอเกี่ยวกับ part สวัสดิการหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกับสินค้าประกันอยู่ในส่วนของอาประกันกรรมการ ไม่ทราบว่าใน detail นี้เนี่ยค่ะทางบริษัทได้มีการทำสวัสดิการในส่วนนี้ให้กับผู้บริหารของบริษัทแล้วหรือยัง เอาก็ clean นะ ถ้าเขาคุยแล้วเขารู้สึกเป็นตัวเขาอะเนาะอะไรก็ได้ใช่หรือไม่พี่ โอเค แอนก็โอเค นั้นไม่ทราบว่าถ้าจะขอโอกาสเป็นไปได้ไหม เพราะเราเองอยู่ในส่วนนี้ของบริษัท เอ ไอ เอ เนาะ แล้วเราดูแลกลุ่มเฉพาะลูกค้าที่เป็นผู้ประกอบการเป็นหลัก ก็อยากให้ได้สิทธิประโยชน์ในส่วนนี้นะคะ ขออนุญาตเข้าไปพบและนำเสนอในส่วนของ concept ดังกล่าวอะค่ะ เพื่อให้บริษัทหรือผู้ประกอบการได้รับประโยชน์นะคะ จากสวัสดิการในเรื่องของการทำประกันกรรมการอย่างถูกต้องตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากร ไม่ทราบว่าถ้าจะเรียนขออนุญาตทำนัดผู้ประกอบการพร้อมกับทีมบัญชีค่ะ วันอังคารเช้าสักสิบโมงพอจะได้ไหมคะ บทโทรมันก็ประมาณนี้ ฮะ ไม่เหมือนเดิม ไม่ยอมอัดไว้ ให้พูดอีกรอบนึงไม่เหมือนเดิม เมื่อกี้มันมาจาก inner โอเคปะเอาล่ะ อันนี้คือด่านแรก ใช่ปะนี่คือด่านแรกปะด่านแรกจริงปะบทโทรประมาณนี้เป็นตัวอย่าง พอไหวไหมพอไหวไหมเอางี้ดีกว่า กล้าที่จะโทรไหม ลองไหม ใช่ ตอนนี้เลย สักสองคนได้ไหมคะ อยากฟัง อ่ะ ขอสักคนหนึ่ง วันนี้ลองจินตนาการว่าจะต้องทำโทรนัด Keyman Concept อะค่ะ อ่ะ สักคนหนึ่งก็ได้อะ ลองกล้าไหม ลองโทรไหมอ่ะ ขอคนหนึ่ง ขอคนหนึ่ง อยากได้ยินเสียงจัง เชิญค่ะ ทีนี้ ทีเนี้ยผลัก ผลักกันใหญ่เลย เสนอชื่อกันใหญ่เลย อ่า เนาะพี่ไพฑูรย์เนาะ ไหนๆได้เรียนกับแอนแล้ว เอาแต่ทฤษฎีลองปฏิบัติดิ ไหนๆลองดูสิ ใครกล้าที่จะยกหูโทรบ้าง ไม่มีรายชื่อใช่ไหม เอาไหม แอนมีเบอร์ให้ เอาปะไหนๆขอสักคนเดียว ขอสักคนเดียว อ่ะ ขอไมค์ไปด้วย อ่ะ เชิญค่ะ หูน่ารักมากเลยอ่ะ นะคะ ขอไมค์ด้วย ขอไมค์ให้พี่เขาด้วยค่ะ พี่ลองทำโทนัทให้แอนใน value สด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 เชิญค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกนะคะว่าจริงๆทำงานในในเวนี้มาพอสมควรนะคะแต่ว่า
นั่นไง
คนที่โทรนัดจริงๆก็จะเป็นทีมงานอีกท่านหนึ่ง อ่านะคะก็วันนี้ก็เลยเขาก็ส่งเรามาเรียน <laughs> มาเรียนด้วยนะคะก็บทโทนัทอาจจะอาจจะไม่ได้เป๊ะเหมือนน้องเขานะคะ
ค่ะ
ค่ะก็ขออนุญาตลองแล้วกันนะคะ
ยินดีเลยพวกเราคะปรบมือให้กับพี่อะไรคะอันนี้พี่อะไรนะ พี่เกดหน่อยค่ะ
เกตค่ะ
เชิญค่ะพี่เกดค่ะ
ค่ะก็เป็นลูกค้าธุรกิจแล้วกันนะคะขออนุญาตยึดบทของครูแอนแล้วกันนะคะค่ะก็ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันเกตแก้วเวียงปฏินะคะจากบริษัท Absolute Planner Group จำกัดค่ะขออนุญาตเรียนสายคุณนะคะก็ค่ะเราเป็นที่ปรึกษาด้านการวางแผนภาษีแล้วก็ด้านของการบริหารกำไรเพื่อประหยัดภาษีค่ะกลุ่มลูกค้าที่เราดูแลอยู่จะเป็นกลุ่มลูกค้าเจ้าของกิจการค่ะในรูปแบบของบริษัทจำกัดและก็ห้างหุ้นส่วนจำกัดค่ะขออนุญาตนัดพบนะคะเพื่อนำเสนอโครงการและก็รายละเอียดทั้งหมดให้กับท่านค่ะเพื่อเป็นข้อมูลในการบริหารกำไรนะคะเพื่อประหยัดภาษีในกิจการในปีภาษี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ค่ะไม่ทราบว่าถ้าเป็นบ่ายสองโมงของวันอังคารท่านสะดวกไหมคะค่ะจะเป็นไปได้ไหมคะถ้าเพียงแค่ขออนุญาตเข้าไปประชาสัมพันธ์ถึงกฎหมายข้อกฎหมายใหม่ค่ะเพื่อจะเป็นประโยชน์กับธุรกิจของท่านนะคะค่ะก็จะประมาณนี้ตามของครูแอนนะคะ
อ่ะปรบมือให้กับพี่เกดด้วยค่ะ น่ารัก จริงๆความตั้งใจอ่ะไม่มีอะไรมากเลย แค่อยากให้ทุกท่านน่ะลองได้ฝึก วันนี้เพียงแค่กล้าฝึกเนาะ โอกาสก็อาจจะเกิดขึ้นกับพวกเราจริงไหมคะ แต่วันนี้แอนเชื่ออย่างหนึ่งว่าแอนให้วิธีปฏิบัติไปเนาะ แต่ถ้าทุกคนไม่กล้าที่จะยกหูหรือได้ลองทำนัดอ่ะ เชื่อไหมโอกาสก็ไม่เกิดเนอะวะหลายต่อหลายคลาสที่แอนสอนน่ะ ขอบคุณพี่เกดมากๆเลย เมื่อกี้พี่เกดแทบจะอ่านแอนทุกบรรทัดเลยใช่หรือไม่ แต่คุณอ่ะถูกถูกต้องอ่านอ่านเป๊ะเลยถูกไหม เสียหายอะไรไหมคะ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณเห็นจากพี่เกด feeling ใช่ไหม แค่นั้นเอง แอนกำลังจะบอกว่าลองกล้าดูนะ ก็เอา keyword ของแอนเนี่ย ไม่จริงๆจะบอกไปอ่านให้ลูกค้าฟัง ก็เชิงนั้นแต่ให้ปรับเป็นอะไรคะ feeling ของภาษาพูดอ่ะกำลังจะบอกว่าลองกล้าดูนะ มันก็จะทำให้คุณค่อยๆ ปรับบทโทรที่ดีให้สำหรับตัวเราเองเนาะพี่เกดเนาะแอนเชื่อว่าน้องอีกท่านหนึ่งที่ทำคอนัดเป็นประจำอ่ะเขาก็จะมีบทเป็น pattern แต่สุดท้ายแล้ว skill เขาอ่ะเขาจะต้องตอบข้อโต้แย้งของปลายสายเพื่อเอานัดให้ได้ บทมันคือแค่ pattern สุดท้ายคุณจะเจอ key เองว่าคุณจะเอานัดให้ได้ด้วย keyword ไหน แต่วันนี้คือสิ่งที่แอนตั้งใจค่ะทุกท่านค่ะรวมถึงพี่เกดด้วยว่าก็คือต้องเริ่มต้นให้ท่านเห็นภาพก่อนว่า อ๋อ ให้เริ่มต้นพูดแบบนี้นะคะ โอเคไหมคะ ปฏิบัติยัง นี่คือภาคปฏิบัติยัง ในที่นี้ใครยังไม่เคยโทร เพื่อที่จะเข้าพบในเวนี้บ้างคะ ยกมือขึ้นค่ะ อ่า ทุกทีเราโทรนัดแค่บุคคลใช่ไหม
ใช่
วันนี้ลองลองดูดีไหมคะ ลองเอา keyword นี้ไปปฏิบัติเนาะ อ่า แล้วลองทำโทรนัดเคส เพื่อเข้าเข้าขาย concept Keyman โอเคไหมคะ อ่ะมีคำถามอื่นเพิ่มเติมไหมใน part นี้ มีไหมคะ เชิญค่ะ
ถ้าเกิดเป็นคนที่แบบเราพอจะรู้จักแล้วอะค่ะเราต้องพูดแบบยังไงคะ
โอ้โห ง่ายมากเลยอ่ะ อาจจะบอกว่าวันนี้ได้มีโอกาสมาเรียนเนาะในคอร์ส Keyman Concept และในจังหวะที่เรียนน่ะก็เห็นสิทธิประโยชน์มากมายเลย ปกติเลย เหมือนคุณไปเรียน เอฟ เอ อ่ะ โอ้โห วันนี้ได้มาเรียน เอฟ เอ ก็อยากเอาประโยชน์ตัวนี้ไปเล่าให้เขาฟัง ง่ายๆ บทโทรนัดบุคคลจริงปะ แต่พอวันนี้มันเป็นเกี่ยวกับการ บริหารกำไรของธุรกิจเนาะ ก็หยิบ keyword บางอันเข้าไปเสริมเท่านั้นเองค่ะว่า วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาลงคอร์สเพื่อพัฒนาตัวเองที่จะออกไปบริการคุณลูกค้าให้ให้ดียิ่งขึ้น นั้นวันนี้คอร์สที่เรามาเลือกเรียนนะคะ ก็เกี่ยวกับการบริหารจัดการกำไรเพื่อ save ต้นทุนภาษีให้กับธุรกิจ เป็นไปได้ไหมคะ ถ้าหนูขออนุญาตเอารายละเอียดของการเรียนวันนี้ไปเรียนนำเสนอ เพราะเชื่อว่าพี่จะได้สิทธิประโยชน์ในการประหยัดภาษีสำหรับปี หกสิบหก อย่างแน่นอนเลยค่ะพี่ นัดง่ายๆอะค่ะ โอเคปะ เออ พอได้ไหม เออ นะคะ อ่ะ list รายชื่อแล้วใช่หรือไม่ list รายชื่อแล้วใช่หรือไม่ โทรนัดก็เห็นแล้วใช่ไหมคะ อ่า โจทย์มาระยองวันนี้ต้องให้ทุกคนขายเป็นนะนึกออกปะ ตอนกินข้าวเนี่ย ครูแอนคะ เอ่อ พี่แอนคะ ออกทำเคสกับหนูไหมคะ ตาย ห้าสิบ คนเราจะไปกันไหวไหมคะ แล้วพี่แอนบอกว่าอ่ะงั้นใจเย็นๆ เดี๋ยวช่วงบ่ายเนี้ยทุกคนอาจจะเปลี่ยนใจ อ่ะ พอฟังเสร็จปุ๊บเกิดความมั่นใจเดี๋ยวหนูจะทำเองค่ะพี่ อ่ะอย่างเงี้ยนึกออกไหมนึกออกไหมอ่ะ เมื่อวันนี้เราได้บทโทรนัดไปแล้ว ขั้นตอนในการขายจริงไหมจริงไหม ก็ไม่ได้ยากเลยทุกท่านพี่แอนจะทำเรื่องนี้ให้มันง่ายขึ้น ก็เอาส่วนที่เป็นทฤษฎีภาคเช้าทั้งหมดอะมาย่อย แล้วก็คุยกับผู้ประกอบการแค่นั้นเอง จริงไหม จริงไหมนึกออกยัง นึกออกยัง ยัง ยังไม่เห็นภาพ นึกออกไหมคะอ่ะสิ่งที่แอนจะทำก็คือถามว่าขายยังไง เราจะขายสิบเรื่องนี้ค่ะกับผู้ประกอบการ อย่างแรกเลยเราก็จะบอกวัตถุประสงค์ เราจะบอกประโยชน์ในสิ่งที่เราจะเข้าพบวันนี้ ความตั้งใจของเราอะเรื่องของเรื่องอะเรามานั่งอยู่ต่อหน้าท่าน ซึ่งท่านก็ให้เกียรติและให้โอกาสเราจริงปะเราก็มาบอกความตั้งใจว่าวันนี้เราจะทำอะไรเพื่อท่าน บอกประโยชน์ในสิ่งที่ท่านจะได้รับจากเรื่องของเราจริงไหมคะอ่าหลังจากนั้นเราก็บอกข้อกฎหมายสิพี่น้อง อ้างอะไร อ้างได้ดีไม่เท่าอ้างสรรพากรค่ะนึกออกไหมเราก็คุยเรื่องข้อกฎหมายให้ท่านฟังก่อนว่า เรื่องนี้สรรพากรมีความเห็นอย่างไร อันที่สี่ค่ะเราทำไงคะ บอกเงื่อนไขและกฎเกณฑ์แอนบอกแล้วว่าถ้าวันนี้เราไม่บอกให้ท่านรู้ว่าท่านจะต้องใช้สิทธิ์ซื้อเท่าไหร่การซื้อการขายไม่เกิดขึ้น แล้วก็บอกเงื่อนไขไป หลังจากนั้นเราก็จะคำนวณภาษีนิติบุคคลให้ท่านเห็นภาพเห็นประโยชน์ข้อแรกก่อนว่า ถ้าท่านตัดสินใจสร้างรายจ่ายหมวดสวัสดิการกรรมการเกิดขึ้น ท่านจะ save ต้นทุนภาษีอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะคำนวณภาษีบุคคลเนาะ เพราะแอนบอกทุกท่านเสมอว่าเราจะทำสอง part ให้ครบถ้วนอย่างเงี้ย หลังจากนั้นทำไงต่อ อธิบายเรื่องพอร์ตประกัน เพราะมันเป็นเครื่องมือเป็นแผนรายจ่ายที่เกิดขึ้นจากเรื่องของเราเนาะ แน่นอนบางทียังพูดไม่จบเลยท่านถามก่อนว่าแล้วประกันที่ท่านซื้อเนี่ยท่านจะได้อะไรอ่ะยังไงมันก็ต้องมาคุยให้เขาฟังเห็นภาพของผลตอบแทนอยู่ดีอย่างเงี้ย หลังจากนั้นเราก็จะสรุปในส่วนของผลตอบแทนที่ท่านได้รับจากการทำ tax planning ครั้งนี้ ปิดการขายตอบข้อโต้แย้งก็เรื่องปกติ โอเคไหมคะ ฉะนั้นถ้าวันนี้ให้ทุกท่านออกไปขายตอนนี้เลย และให้ทุกท่านเรียบเรียงขั้นตอน สิบ ขั้นตอนการขายแบบนี้ อันนี้คือไกด์แล้วนะ ไกด์แล้วนะ คำถามคือ ตอนนี้ขายได้ยัง ตอนนี้ขายได้ยัง มันติดตรงไหนอยู่ ติดตรงไหนอยู่ อ่านึกออกไหมคะ อ่ะ ฉะนั้นเพื่อให้ทุกท่านไม่ต้องติดในส่วนของ อ่า detail นะคะ ก็ตัดปัญหาเลย เสิร์ฟเลย ทำเครื่องมือให้ท่านเอาออกไปขายเลยดีไหมคะ เห็นไหมพวกเราเป็นอย่างเงี้ย อ่า พี่แอนก็ อ่า ทำเครื่องมือขายเป็น pattern กลางนะ แล้วจริงๆแล้วแอนเชื่อว่าทุกท่านในที่นี้ ห้าสิบ คนน่ะทำได้ดีกว่านี้ แต่เมื่อใดที่ทำได้ดีกว่านี้ อย่าลืมส่งกลับมาให้พี่แอนใช้ด้วยนะ วันนี้ตั้งต้นให้แล้วนะ หมายถึงพี่แอนมีเครื่องมือที่เรียกว่าแฟ้มขายให้ ดีไหมดีไหมหลายคนจะบอกว่าให้พี่แอนเขียนบท sales talk โอ้แม่เจ้า เขียนยังไงหมดนึกออกวะ ฉะนั้นนี่แหละคือ sales talk อ่ะแฟ้มขายแอนส่งให้ท่านและเป็นเครื่องมือในการคุยเพื่อขาย concept key man อย่างไรตั้งแต่ต้นยันจบ เคลียร์ไหมง่ายไหมง่ายขึ้น เอา สิบ ขั้นตอนการขายตะเกียไปอยู่ในแฟ้มเนาะ pattern ในการขายแอนส่งเป็น keynote ให้ท่านเรียบร้อยแล้ว ท่านจะใช้ pattern นี้ไปเลยโดยไม่แก้ก็ได้ไม่ว่ากัน แต่ถ้าท่านทำ present ได้สวยกว่านี้นึกออกไหมแต่คง concept หรือเพิ่มเติมสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับลูกค้า ท่านดีไซน์เครื่องมือที่เป็นแฟ้มขายของท่านนะคะ เพื่อเป็น concept ในการนำเสนอได้ใหม่นะนึกออกไหมอ่ะฉะนั้น อุปกรณ์ที่ให้ท่านต่อในที่นี้ก็คือแฟ้มขายเพื่อให้ท่านเริ่มต้นที่จะขายได้ละ เอาโน้ตฮาวทั้งหมดและขั้นตอนมาใส่ อันนี้ก็คือแฟ้ม เราก็จะทำ pattern เฉพาะนะคะ บริษัทเนาะอ่าอย่างแรกเลยก็เอา ดี บี ดี ข้อมูล ดี บี ดี สาม part ข้อมูลนิติบุคคล งบกำไรขาดทุน งบดุลเข้ามาใส่ หลังจากนั้นท่านก็วิเคราะห์งบ ตามที่แอนสอนเมื่อเช้า โอเคไหมคะ เพื่ออะไรคะ เห็นไหมคะ เริ่มต้นมาเราเปิดใจเขาก่อน ด้วยการดูข้อมูลงบการเงินของท่าน ท่านทราบหรือไม่คะ อารมณ์เนี้ยเนอะวะ ท่านทราบหรือไม่คะว่าปัจจุบันนะคะธุรกิจของท่านเองเนี่ย มีอะไรคะ มียอดขายปีหนึ่งเนี่ยก็เกือบพันล้านเนาะ อย่างปีล่าสุดก็อยู่ที่ประมาณเก้าร้อยกว่าล้าน และท่านทราบหรือไม่คะว่าต้นทุนภาษีปีหนึ่งๆที่ท่านเสียภาษีเข้าสู่ระบบเนี่ยค่อนข้างสูงอ่ะอย่างเงี้ยก็ค่อยๆวิเคราะห์ หลังจากนั้นพอวิเคราะห์งบการเงินเสร็จทำยังไงรู้ไหมคะ เราก็ชี้ประเด็นให้เห็นท่านว่าปัจจุบันนะท่านมี asset ที่อยู่ในระบบอะค่ะสูงเกินกว่าร้อยล้านละ เราก็ไปคุยในส่วนของงบดุล ในส่วนของกำไรสะสมเนาะอ่าฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ท่านเจอในระบบ Business ก็คือต้นทุนภาษีเนี่ยมากกว่าสองตัวละ ตัวแรกก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ จากปันผล และตัวที่สามตอนนี้เมื่อมูลค่าส่วนของผู้ถือหุ้นเกินกว่าร้อยท่านเจอต้นทุนภาษีตัวที่สามละก็คือภาษีมรดกอ่าฉะนั้นวันนี้จะดีกว่าไหมคะ ถ้าวันนี้เราขออนุญาตเรียนนำเสนอ part service ของเราที่มีผลต่องบการเงินของท่านสำหรับปี หกหก เราอยากจะแนะนำให้ท่านบริหารจัดการรายจ่ายเพิ่ม